สวัสดีครับทุกคน ผม Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ ก็จะมาสอนเล่นเกมนี้ครับผม Welcome to the Dungeon ก็เกมนี้นะครับ ได้รับ Seal of Excellence นะครับ จาก Dice Tower ด้วยนะ เป็นเกมคลาสสิกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มาในรูปแบบแบบใหม่นะ จริงๆธีมหลักของเกมเนี่ยคือการที่เราจะเอาฮีโร่นะครับเข้าไปใน dungeon แต่ dungeon เนี่ยจะเป็น dungeon ที่เราสร้างเองกับเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องวัดใจกันนะครับว่าเราจะใส่มอนเข้าไปเยอะขนาดไหน หรือว่าใครจะเป็นคนเข้าไปนะครับ ก็ไปดูวิธีการเล่นกันครับผม โอเคครับ ก็ Welcome to Dungeon นะ เดี๋ยวเกมนี้นี่จะเล่นได้ 2-4 คนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แต่จริงๆก็อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะ ก็ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดพวก character ต่างๆนะ เราก็แยก character ก่อน ซึ่งมันจะมีสี เป็นโทนเดียวกันอยู่แล้วนะ เราก็จะรู้ว่าโอเค ตัว Warrior เนี่ยจะมากับ item สวมใส่ตัวไหน แล้วก็จะมี item อะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Warrior ตัวนี้นะ เอาวิธีการเล่นคร่าวๆก่อนนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยมันก็คือจะเล่นง่ายมาก มันจะมีตัวของ Monster นะครับ ที่จะเป็นการ์ดอยู่ เราก็สามารถดูที่ reference ได้นะครับ เลข 1 ถึงเลข 9 เป้าหมายของเกมนี้คือเราจะต้องผลัดกันเล่นนะครับ สมมติว่าเราเล่นกันแค่ 2 คนก่อนนะ วิธีการเล่นเหมือนกัน ถ้าเล่น 4 คนก็เล่นเหมือนกันครับ คนแรกเนี่ยจะต้องจั่วการ์ดนะครับ จากกองตรงนี้ จั่วมาปุ๊บ แล้วก็ดูว่าเราเป็น monster ตัวไหนนะครับ เขาก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะ ใส่ monster เข้าไป dungeon นะครับ ตรงกลางก็คือ dungeon นะ ทีนี้พอใส่ไปปุ๊บก็คือจบใช่ไหมครับ คนที่ 2 ก็ทำเหมือนกันครับ เปิดออกมา ปั๊บ เราเจอดูนะครับว่าเป็นเบอร์ 3 เป็น monster ก็ใส่เข้าไป dungeon นะครับ เราจะเล่นไปเรื่อยๆครับ จนมาถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีใครยอมแพ้นะครับ ก็คือแบบว่าไม่ใช่ยอมแพ้หรอก เหมือนว่าโอเค ฉัน give up แล้ว ฉันไม่ไปต่อ คนที่เหลือนะครับ สมมุติว่าใส่ monster ไป 4 ตัว แล้วคนนี้บอกไม่เล่นละ คนนี้ก็จะต้องเอาฮีโร่ตัวนี้นะครับ เข้าไปสู้กับ monster ที่มีทั้งหมดอยู่ใน dungeon นี้นะครับ โดยวิธีการสู้เนี่ย หลักๆก็คือดูที่เลขนะครับ ว่ามันต้องใช้อาวุธอะไรในการต่อสู้นะ ก็อย่างเช่นเลข1เนี่ยจะแพ้ไฟนะครับ 2 แพ้ไฟกับ Holy Grail 3 แพ้ไฟอย่างเดียว 4 แพ้ Holy Grail 5 แพ้ค้อนนะครับ 6 ก็แพ้ 2 อันนี้ 7 แพ้ 2 อันนี้ 9 แพ้ 2 อันนี้นะครับ ซึ่งการเล่นเนี่ยก็จะเล่นแค่ประมาณนี้ครับ เราดูว่าเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราเปิดมาแล้วเราดูว่าเรามี item อะไรที่เราสามารถปราบได้ไหม ถ้าเราปราบได้เราก็ชนะ เปิดมาตัวต่อไปเราปราบได้เราก็ชนะ ถ้าเราปราบได้หมดทุกตัวเราก็จะชนะนะครับ ได้รางวัลไปคนที่เข้าไปปราบ monster ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าระหว่างเล่นเนี่ย ตอนที่เราจั่วการ์ดใช่ไหมครับสมมติว่าถึงคนตาหนึ่งนะ เราเนี่ยไม่ต้องใส่ monster เข้าไปตลอดก็ได้ครับเรามีสิทธิ์เลือกที่เราจะ คว่ำ monster ไว้ข้างหน้าเรานะครับแล้วก็ถอดของอะไรสักอย่างออกนะครับในตัวฮีโร่คือทำให้ตัวฮีโร่เนี่ยอ่อนแอลงหรือว่า มี item ไม่ครบชุดนะครับซึ่งปกติฮีโร่เนี่ยมันจะมี item มากับตัวเนี่ยครับ2อัน ก็คือจะมีเงี้ยมีชุดเกราะกับโล่ใช่ไหมแล้วก็จะมี item 4ชิ้นนะครับ ถ้าเราปลดสมมุติว่าเราปลด ผมวางตัวนี้นะวางการ์ดคว่ำไว้แล้วก็ปลด คบไฟออกแปลว่าถ้าเกิดว่า รอบไหนก็ตามที่มีคนยอมแพ้แล้วมีคนเข้าไปสู้เนี่ย เวลาเราเจอ monster ที่ต้องสู้ด้วยคบไฟเท่านั้นอย่างเงี้ย เราจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ตัวเนี้ยเขามีทั้งคบไฟทั้ง Holy Grail เพราะนั้นก็ยังสู้ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีอย่างเงี้ยแสดงว่าสู้ไม่ได้แล้วแสดงว่าเราจะโดนเสีย damage โดน damage ไป2นะครับซึ่งตอนเนี้ยตัวฮีโร่เราเนี่ยมีเลือดทั้งหมด11นะครับก็จะเหลือ9แล้วก็ถ้าเกิดว่า เราตายระหว่างทางเนี่ยครับโดน damage ปังปังปังตายก็ถือว่าเราแพ้ในรอบนั้นเราก็ต้องพลิกการ์ดนะครับ ถือว่าโดน damage ไปแล้วรอบนึงหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องเข้าไปอีกในรอบหน้านะครับแล้วเราแพ้อีกก็คือจบเกมไปเลยคือวิธีการชนะเนี่ย เราจะชนะด้วยดูที่ว่าใครได้ คะแนนมากกว่ากันนะครับจริงๆถ้าเป็นแบบ House Rule ง่ายๆก็อาจจะเล่นแบบ2ใน3หรือ3ใน5แล้วแต่ว่าคุณ อยากเล่นนานแค่ไหน นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปแล้วคุณตาย2รอบเนี่ยคุณก็ออกจากเกมไปเลยนะครับวิธีการเล่นแค่นี้เองนะครับ ในกฎในเกมเนี่ยเขาระบุว่าตอนที่เล่น turn แรกเนี่ยครับตอนที่จั่วการ์ด monster มาเนี่ยเขาแนะนำว่าให้จั่วแล้วใส่เข้าไปนะคือบางคนเนี่ย คือเปิดมาปุ๊บเจอใบแรกปุ๊บแล้วถอดของเลยอย่างเงี้ยจริงๆก็เล่นได้นะครับแต่ว่าเขาแนะนำมาเฉยว่าใบแรกเนี่ยควรจะใส่เข้าไปก่อนแล้วหลังจากนั้นใบที่2ค่อยเริ่มแบบปลดอาวุธปลดของนะครับทีนี้ ก็มีพวก rule นิดหน่อยนะครับอย่างเช่นว่า รอบต่อไปเนี่ยคนที่เริ่มเล่นเนี่ยก็จะเป็นคนที่เพิ่งเข้าไปใน dungeon มาไม่ว่าคุณจะแพ้หรือว่าคุณจะชนะ dungeon นั้นนะครับรอบที่2ก็คุณจะเป็นคนเริ่มเปิดการ์ดแล้วก็ใส่เข้าไปก่อน นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง ตัวของ ตัวละครและอาวุธบ้างนะครับอันนี้น่าจะเป็น point หลักที่ทำคลิปนี้นะครับเพราะว่าวิธีการเล่นเนี่ยหลายๆคนน่าจะ คุ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเคยอาจจะเล่นเคย เล่นเกมนี้เวอร์ชันอื่นมาแล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขามีการอัปเกรดของมาหน่อย โอเค ก็อย่างตัวของ Warrior เนี่ยครับเขาก็จะมี HP ทั้งหมด 11 ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัว Torch เนี่ยจะเอาไว้สู้ตั้งแต่ ตัว 1 2 3 นะครับตามสัญลักษณ์เลย Holy Grail ก็เอาไว้สู้พวกที่เป็นเลขคู่ทั้งหลายครับ 2 4 6 ไม่มีเลข 8 นะ แล้วก็ ตัวของไอเนี้ย มันจะเป็นตัวของ Dragon Spear นะครับก็เอาไว้สู้กับเบอร์ 9 เท่านั้น และตัวของWobble Sword นะครับตัวนี้เนี่ย Defeat one monster นะครับก็คือเราต้อง choose ก่อนแปลว่าก่อนที่จะเข้าไปใน dungeon สมมุติว่าเราวางกอง monster ไว้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใช้ดาบตัวนี้เราก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะใช้ดาบตัวนี้ฆ่าเบอร์ 5 แล้วกัน เพราะว่าผมไม่มีค้อนนะครับ ผมจะเอาดาบนี้ฆ่าเบอร์ 5 เพราะว่าเราอาจจะเป็นคนวางเองก็ได้ หรือแม้แต่บางทีเพื่อนวางลงไป แล้วพอเราเปิดเจอเบอร์ 5 เมื่อไหร่ เนี่ยเบอร์ 5 ปกติต้องใช้ค้อนสู้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้ดาบเนี่ยสู้ได้ เป็นการฆ่ามันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัว Warrior นี่ค่อนข้างตรงไปตรงมา แล้วก็เล่นง่ายอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Mage นะครับ Mage เนี่ยตัวของอาวุธแล้วก็ยุทโธปกรณ์เขาจะแตกต่างหน่อยนะครับ ไอเทมที่เขามีเนี่ยเขาจะมีกำไลกับตัวของ Wall of Fire นะครับ แบบว่าไฟ wall เหมือนเล่นแล็กประมาณนั้น ซึ่ง HP เขาก็จะมี 11 เหมือนกัน นะครับ ไอเทมเขาจะมีอยู่ 4 อย่าง ตัว Holy Grail นี่ก็เหมือนปกตินะครับ ก็คือจะเป็นเลขคู่ก็คือฆ่าได้หมดเลย ตัวของ Demonic Pact เนี่ยครับ เวลาเขาเจอ monster เลข 7 นะครับ ที่เป็นรูปสัญลักษณ์เนี่ยเลข 7 เนี่ยรูปปีศาจเนี่ย เขาก็จะสามารถฆ่าเลข 7 ได้ครับเดี๋ยวผมขอ หา monster เลข 7 ก่อน นี่ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วเราเจอเปิดมาปุ๊บ เจอ monster เลข 7 เลย แปลว่าตัวเนี้ยเราฆ่าด้วยไอเทมชิ้นนี้ได้ครับ แล้วเขาบอกว่าหลังจากที่เราฆ่าตัวนี้เสร็จ เปิดไมค์ต่อมาไม่ว่าเป็นเลขอะไรครับ อย่างเป็นเลข 5 อย่างเงี้ยก็ฆ่าได้เลยครับ เพราะเขาบอกว่าฆ่าเลข 7 ได้และฆ่าใบต่อไปได้ฟรีๆนะครับ อันนี้คือความสามารถของตัวนี้ ใบนี้นะครับ ใบเสกแกะนะครับ ใบนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเปิดมาเจอ monster ตัวไหนก็ตามที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากสู้กับตัวนี้เลย อย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเป็นเบอร์ 1แล้วเราแบบว่า ไม่มีโคมไฟอย่างเงี้ยไม่งั้นเราโดน1 damage แน่ๆเราก็ขอใช้ใบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ once per dungeon นะ เพื่อขอสลับตัวไปสู้กับตัวอื่นแทน อย่างเงี้ยเปิดเป็นเบอร์ 6ผมสู้ได้เพราะว่าผมมี ตัวของ Holy Grail นะครับ และไอเทมสุดท้าย ก็คือ อันเนี้ยมันบางทีเราก็ใช้เวลาเราแบบว่าเราแพ้ แต่ว่าเราขอดูอีกรอบหนึ่งว่า สมมุติว่ารอบเนี้ยมีคนใส่ monster มาแค่ 4 ตัวใช่ไหมครับ แล้ว 4 ตัวเนี้ยไม่มีตัวไหนที่มันซ้ำกันเลยเนี่ย เราจะชนะไปเลยครับ เพราะว่าตรงเนี้ย มันบอกว่าถ้า monster ที่เราใส่มาเนี่ยแตกต่างกันทุกตัว แสดงว่ารอบนั้นคุณชนะนะครับ ปกติ เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 5 เนี่ยมันจะมีอย่างละ 2 ตัวครับ เพราะว่า คนก็อาจจะใส่ลงไปซ้ำได้ ถ้าเกิดว่าซ้ำปุ๊บแสดงว่าใบนี้ใช้ไม่สำเร็จแล้วเอาทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของ Mage นะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Rogue นะครับ Rogue นี่ก็ มาพร้อมกับ เลือด 3 HP 5 แล้วก็เกราะนะครับ รวมกันเป็น 11 เหมือนกัน นะ แต่ว่า ไอเทมเขาก็จะมีความแตกต่างนะครับ ไอเทมเขา อันแรกก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะต้องเลือก monster ก่อนว่าก่อนเข้าไปเราอยากเอามีดเนี่ยจิ้มตัวไหนตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลขพูดเลขไปเลยนะครับ ไอเทมที่ต่อมาก็คือตัวของ Cloak ตัวนี้นะครับ ก็เป็นผ้าคลุมนะเขาบอกว่า invisibility cloak นะครับ ก็คือสามารถ ฆ่ามอน ที่ strength มากกว่า 6 ได้นะครับ ก็คือ 6 7 8 เนี่ย คือถ้ามีผ้าคลุมเนี่ยฆ่าได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ตัวต่อมาเนี่ยครับก็คือไอเทมที่เรียกว่า Ring of Power นะครับ เราจะสามารถฆ่ามอนที่ strength 2 หรือน้อยกว่านะครับ ก็คือมัน2กับ 1 นั่นแหละ แล้วเวลาเราฆ่าเสร็จเนี่ยเราจะได้บวกเลือดตัวเองครับ ก็คือบวกจาก max เลือดเลยนะ ถ้าเราเข้าไปด้วยเลือดเต็มๆใช่ไหมครับ เป็น 11 แล้วเราเปิดมาเจอใบแรกเนี่ย เราเปิดมาเจอเป็นเบอร์ 1 ใช่ไหมครับ ปั๊บ เท่ากับว่าเราฆ่าตัวนี้ได้ แล้วเราก็ได้บวกเลือดด้วยนะครับ แล้วมันไม่จำกัดเลยนะ ถ้าเปิดเจอเบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 2เนี่ยก็บวกเลือดไปเลยครับ บวกเป็นทั้งหมด 6 ก็บวกไปเลย ตอนแรกคุณมี 11 ก็บวกเป็น 17 เลยนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ย ก็คือตัวของHealing Potion นะครับ ตัวนี้บอกว่าถ้าเราตายเนี่ยเราจะสามารถกลับมาเล่นได้ต่อนะครับ โดยที่เราจะได้ HP เท่ากับตัวนี้นะครับ ตัวกับตัวฮีโร่เรา ก็คือถ้าตายปุ๊บจะได้ HP กลับเข้ามา 3 แล้วก็เริ่มเล่นต่อนะครับ จากการ์ดที่เรามีเหมือนเป็นการชุบชีวิต แต่ว่าพวกของพวกนี้จะถูกปลดหมดเลยนะ มีแค่ตัวเปล่าๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวของ Rogue นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ OP สุดเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันเก่งมากนะครับ ก็เป็นตัวของ Barbarian นะครับ Barbarian เนี่ยเขาจะมีเลือดที่ตัวเขาเองเนี่ย4อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมี ตัวของ Chainmail แล้วก็ Leather Shield นะครับ รวมกันเนี่ยเขาก็จะมีเลือด11 นะครับ มันก็เท่ากันทุกตัวแหละ โคมไฟนะครับ โคมไฟนี่ก็คือ ฆ่าได้มอนที่ 3 ลงมานะครับ 3 2 1 ฆ่าได้ ค้อนเอาไว้ฆ่าเบอร์ 5 โดยเฉพาะนะครับ ฆ่าโกเลมโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ ยาก็จะเหมือนกับ ตัวของ Rogue แหละ คือถ้าเราตายแล้วเราก็จะได้เล่นต่อนะครับ โดยที่จะมีเลือดเหลือ 4 นะครับ เพราะตัวมันเองก็มีเลือด 4 อยู่แล้ว และไอเทมสุดท้ายนะครับ ไอเทมที่แบบอันเนี้ยโหดมาก ก็คือตัวของ Fire Axe นะครับ เราสามารถฆ่ามอนได้ หลังจากที่เราเปิดการ์ดนะครับ แปลว่า เราไม่ต้องเรียกเลยว่า เอ้ย จะเอาไว้ฆ่าเบอร์ 7 เราจะไปฆ่าเบอร์ 9 คือเราเปิดมา สมมติเราเปิดมาเจอเบอร์ 7 แล้วเราไม่มีอะไรฆ่ามันใช่ไหมครับ เราก็เอาไอ้คอนไอ้เนี่ยแหละ Fire Axe เนี่ยฆ่ามันนะครับ แล้วก็มันใช้ได้ 1 ครั้งต่อรอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ขี้โกงมาก แต่ว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็นี่แหละมันเป็น character ทั้งหมดนะครับ ก็วิธีการเล่นที่ผมบอกไปนะ ก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าใครที่จะ ชนะ ครบเกณฑ์ของคุณเองนะ คุณจะเล่น 2 ใน 3 3 ใน 5 ก็ได้นะครับ หรือว่าคนที่เข้าไปแล้วแล้วก็แพ้อย่างเงี้ย แพ้ 2 รอบนะครับ รอบแรกก็พลิกการ์ดรอบ 2 ก็ตายไปเลย ก็จบเกมครับ เล่นง่ายๆนะ Welcome to Dungeon ครับผม ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการเล่นเกมนี้นะ ผมคิดว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับ แล้วก็เป็นปาร์ตี้ที่สนุกอยู่นะ 2 3 4 คนก็เล่นได้นะครับ เล่น 2 คนมันจะแบบ มันจะเงียบๆหน่อยนะ แต่ถ้า 3-4 คนฮาๆก็เล่นได้นะครับ มันได้ลุ้นดีนะ ก็ใครที่ชอบเกมนี้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ หรือว่าถ้ามีกฎมีอะไรตรงไหนที่ผมผิดพลาดหรือข้ามไปก็คอมเมนต์มาเสนอแนะได้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย OA Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน